ค่ะ
ไปเลยโครงการดีๆค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดระนองค่ะโดยงานนี้นะคะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองค่ะเข้าร่วมมือกับสถานศึกษาในจังหวัดระนองจัดงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be number one นะคะประจำปีนี้ค่ะ 2566 โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะท่านศักดิ์กบิลการเป็นหัวโตและก็เป็นประธานในการเปิดงานค่ะ
อืม
โดยที่จังหวัดระนองค่ะมีการดำเนินโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one นะคะในทุนกระหม่อมขออภัยค่ะในทุนกระหม่อมยิ่งอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะซึ่งเป็นองค์ประธานของโครงการนี้ค่ะพระองค์ก็ทรงห่วงใยในประชาชนชาวไทยค่ะโดยเฉพาะเยาวชนไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อยาเสพติดวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อที่จะป้องกันกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีอายุในช่วง 6-24 ปีไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อให้เยาวชนได้กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องค่ะและการสร้างสรรค์รวมไปถึงแสดงความสามารถตามความถนัดของตัวเองการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์นะคะในการดำเนินงานโครงการ To be number one รวมกันอย่างต่อเนื่อง โดยมหกรรมรวมพลสมาชิก To be number one จังหวัดระนองค่ะปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่6แล้วนะคะประจำปี 2566 นี้โดยฐานผู้ว่าเป็นประธานในการเปิดงานอย่างที่บอกไปนะคะกิจกรรมก็จะประกอบไปด้วยการมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลนะคะให้กับบุคคลและหน่วยงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดระนองเกี่ยวกับโครงการ
ค่ะ
To be number one ประจำปี 2566 มีการจัดบูธนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานของจังหวัดอำเภอและก็ชมรม To be number one 5 อำเภอด้วยกันค่ะมีการแสดงความสามารถของ To be number one Idol นะคะ
อืม
และก็มี To be number one Teen Dancer Side นะคะนี่ก็ออกมาเต้นออกกำลังกายกันนะคะของจังหวัดระนองประจำปี
ค่ะ
2566 และก็ยังมีการแสดงความสามารถของสมาชิก To be number one ของแต่ละโรงเรียนโดยมีเยาวชนจากโรงเรียนนะคะไม่ไหวเป็นประถมศึกษามัธยมศึกษาอาชีวศึกษารวมไปถึงสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าเดิมก็ถือกศน.นั่นแหละนะคะออกมานะคะในการแสดงความสามารถยังไม่พอค่ะยังมีสถานประกอบการและชุมชนเข้ารวมกิจกรรมกันงานนี้นะคะ500ว่าคนได้ค่ะที่ว่าให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้ค่ะ
อืม โอ้โห โดยท่านผู้ว่าระนองค่ะท่านก็บอกว่าการจัดงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One จังหวัดระนองในครั้งนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ To be Number One จังหวัดระนองแล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้สมาชิก To be Number One ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันในการที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดก็ให้เกิดการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องส่งเสริมให้เยาวชนพัฒนาศักยภาพและก็แสดงความสามารถมีความกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจและเชิดชูเกียรติให้กับหน่วยงานชมรมบุคลากรและเยาวชนที่มีผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One เป็นที่ประจักษ์เนี่ยค่ะน้องๆเด็กๆนี่เต้นกันแกงนะ
ใช่ค่ะโครงการนี้ต้องบอกเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะโครงการในทุนกระหม่อมยิ่งเราเนี่ยคุ้นชินกับสีเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราโตเลยตอนนี้ต้องบอกว่าอีเก้เลยก็ยังได้ยินนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สนับสนุนกันต่อไปค่ะให้น้องๆได้ออกมากล้าแสดงออกห่างไกลยาเสพติดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ